อ๋อ ปลาอีตุ โลเท่าไหร่แม่ โล 40 อยู่นี่ขายโล 30บ่ เท่าไหร่
สบายดีพี่น้องหมดสู่ทุกคน มื้อนี้บ่าวสอนอยู่ที่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน คลิปนี้บ่าวสอนสิพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยว ตลาดแลงนาโบ ไปซอกไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ ไปเบิ่งปลาน้ำคองพี่น้อง
มีน้ำยา
ระยะนี้ปลาน้ำของขึ้นหลาย
ซักผ้าเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้ก็มีฝนตกริน ฝนตกรินหมดมื้อพี่น้อง บรรยากาศที่ตลาดนาโบเนาะ ของอยู่ของกินหลายขนาดนี้ อันนี้เขียดเนาะ เขียดนาพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินหลายอีหลีนี่ โอ้ อันนี้ปลาดุกเนาะ ปลาดุกนา ปลาขาว มีกบ มีเขียด มีโตฮวกเนาะ อันนี้ฮวกนี่ เป็นตาสะออนขนาด อาหารบ้านนา อาหารลาว อาหารสดๆจากธรรมชาตินี่ ฝากเบื้องนี้มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ มะเขือพี่น้อง บรรยากาศที่ตลาดแลงนาโบเมืองท่าแขก เป็นตลาดใหญ่นะ เพิ่นเปิดเฉพาะตอนแลงนะ ของอยู่ของกินหลายพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนตลาดสดเนาะ ขายปูขายปลาขายกบขายกุ้งขายเขียดขายหอยนี่ โถ่ อันนี้หมากไฟพี่น้อง หมากไฟ หลายขนาดหมากไฟหวาน มีหน่อไม้หมากม่วง
ขายเป็นโลมะม่วงนะ ขายโล 5,000มะม่วงแก้วเนาะ เอาให้ เอาในโลหนึ่ง เอาเมื่อเราปลากินเลยเนี่ยอ่ะ พอโลแล้วปะ พอแล้ว อ่ะลองไป
ที่ตลาดนาโบเนี่ยของอยู่ของกินหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่อาหารสดๆจากธรรมชาติทั้งนั้น มีหมากลิ้นไม้หน่อไม้ หัวขิงหัวข่าหมากเผ็ด ปาโถ่ พรรณนาบ่ถ้วนบ่ครบเนาะ หลายอีหลีแนวอยู่แนวกินนี่ ระยะนี้ก็เป็นระยะฤดูฝน ของอยู่ของกินนี่หลาย
ม่วง
หน่อไม้ก็ออกหลายพี่น้อง เห็ดก็ออกหลายเนาะ
บ่
มีเห็ด เผิ้งเห็ดละโงกเนาะ เห็ดปวกก็ออกยามนี้
โอ้ขายไปทางนี้
มะม่วง
ขายมะม่วง เอามาเอาได้โลนึงนี่โลเท่าไหร่
7,000
นี่เอาใส่ถุงเดียวก็ได้บ่ละ
เลือกเอาบ่
ฮะ
แบบใด
โลเท่าไหร่ก็
เจ็ด
เอา5,000ก็ได้เอา5,000พอโลก็ได้เอา5,000เอาจะครึ่งโลอ่ะเอาออกอีก
เอาคนละเลย7,000ค่ะ
บอก
มันเป็นอะไรมันลาย
มันชีวิตหัวซิบ
5,000ก็ได้หน่อยเลย
5,000 5,000
ก็ได้หน่อยเลย
โดยเบิ่งปลาอีตู้ไปอ๋อปลาอีตู้
ไอ้จ้อย
โลเท่าไหร่แม่
ไปตู้บอก
โดย
40
โล40
ไข่เต็มท้อง
โล40อ๋อถ้าปลาอีตู้ปลากดป่ะฮะ
แม่นปรากฏ
ปลากดโลเท่าไหร่ปลากด
40
40เหมือนกัน
โดยปลานั้น20,000ปลานั้น15อันนี้โล6ขีด
โล6ขีดเท่าไหร่อ่ะ
64
4,000
อะไรอีก
ตัวโลตัวละโลก็บ่มีเนาะ
บ่มีมีแต่ตัวน้อยนะกันบ่เอาสลับกัน
บ่อยากคักได้ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อยนี่ไรแต่30แต่ว่ามันมีแต่ตัวน้อย
เมื่อกี้นี้บ่าวสอนซื้อปลาอีตุหรือว่าปลาเพี้ยตัวหนึ่งกิโลละ40,000กีบ มีหลายห้านเนาะอยู่ทางในเข้าไปทางในแฮ่งมีหลายห้านพี่น้อง บางห้านก็ขายถูกบางห้านก็ขายแพงเนาะเลือกซื้อเอาพี่น้องเลยมักห้านใดซื้อห้านนั้นเนาะปลาโทปลาอีตุหลายขนาดพี่น้องเลยปลาอีตุหรือว่าปลาเพี้ยเนาะทางแขวงคำม่วนเอิ้นว่าปลาอีตุ
หลายขนาดสี่เป็นตาแซ่บขนาด
ปลาอีตุหรือว่าปลานางตุทางภาคใต้ของประเทศลาวจะเอิ้นว่าปลาเพี้ยเนาะแต่มาทางแขวงคำม่วนจะเอิ้นว่าปลาอีตุแล้วพี่น้องหรือว่าปลานางตุเนาะอยู่หานี้เพิ่นขายโล30,000กีบประมาณโลละ100บาทเนาะปลาโถปลาย้อนเนาะปลาย้อนนี่เป็นตาแซ่บขนาดปลาย้อนหรือว่าปลานางวะบ่แน่ใจนะหานี่ขายปลาเพาะพี่น้องปลาเพาะปลานางนี่ปลามันจะตัวใหญ่ทั้งนั้นปลาสดๆใหม่ๆจากน้ำของพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นตาสะอ่อนนะ
ໂອ້ ຕົວນີ້ໃຫຍ່ຂະໜາດ ເລິກ ໂອ້ຍ ປາອີຕຸບໍ່
บ่มีจ้าก็จะไม่ทำอันเฮ็ดคดีอัน
ເຮັດຄະດີ
สารคดีบ่
ເຮັດຄະດີ
เอาบ่เป็นละได้เดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้ทับสำนวนหลายนะเป็นแม่ค้า
ເອົາມາໃນເມືອງຊຸມບໍ່ນີ້
เอามาเรื่องสุ่มแล้ว
ເອົາມາແຕ່ບ້ານຕົວເອງເນາະ
เออซื้อไก่กินไก่กินใกล้
ເຂົາຂາຍຢູ່ຫ້າເທົ່າໃດ ປາອີຕຸໂລເທົ່າໃດ
ค่อยขายบ่ขายโล30,000ขายถูก
ອ່າ
พ่อเขาชื่อโล5ใจเอา
ຢູ່ນີ້ຂາຍໂລ 30 ບໍ່ ເທົ່າໃດ 35 ເອີ ບໍ່ຄືກັນເນາະ ປານ້ຳຂອງ ອໍ
ไข่หวานเด้อ
ອໍ ປາຫຼາຍຂະໜາດ
มีบ่แหละ
ອັນນີ້ແມ່ນປາກົດພີ່ນ້ອງ ປາກົດ ເປັນຕາແຊບນະປາກົດນີ້.
ปีอันนี้ขายได้เลย
ຫວີເທົ່າໃດໝາກກ້ວຍ? 7,000.
7,000 มี6,000 กีบเลย
ຕົວໃດ 6,000?
สีเหลืองอ่ะ
ອັນນີ້ຄືກັນບໍ່? ຂອງເຈົ້າບໍ່? ເອົາໄປບ່ມເອົາ. ສີ່ 6,000. ກະປູ
เจ้าขายกระปูเลยได้บัดนี้
ໂອ້ ປາຄໍ່ ປາເຂັງ ສຸດຍອດ.
ปลาลายเยอะเนาะโอ้
เออหลายจะได้อ้ายเอ้ย
แล้วเข้าหาก็ให้ไรมองบ่
เออหลายได้ละฮอดทิศแล้วเนี่ย
โอ้สมพ่อปลาลาย
แม่นเลย
ปานสิกินบ่นะ
เมื่อตอนนั้นเขาเจ้าไม่ให้ลงโอ้ย
ลึก อืม ไม่น่าเด้อ <laughs> ซื้ออยู่หั่น ใช้ปลาเนาะ
จากโลโดโดเด้เอา นี่เด็ก เอาจากโล
เดี๋ยวผมมาผมจะลงปลาเนี่ย
โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็แม่นภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดแลง นาโบ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาซื้อของอยู่ของกินเนาะ สำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย